สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 18 พฤษภาคม 2566 แล้วนะครับ เวลาช่วงช่างผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ สู้กันต่อไป ก่อนไปทำงานก็ เติมพลังก่อนนะ นี่ ขนมจีนเมื่อคืนนะที่รีวิวไว้นะยั่วๆมาจัดตอนเช้าเลยนะครับ ไปไปไปอร่อยหรือเปล่านะมามามาครับ มากินด้วยกันนะ มาทานด้วยกันนะครับ ทุกท่าน
ครับ
วันนี้จะกินแข่งกับลูกชาย ลูกชายกินข้าวด้วย ไปโรงเรียน
วันนี้ครับผมจะหมดแล้ว
มาใครจะกินหมดก่อนกัน
ถ้าใครกินหมดคนนั้นชนะแน่
คำใหญ่ยั่วๆไปเลยครับ
เออ ข้าวเหนียวเนาะ
ลูกชายกินข้าวเหนียวหมูทอดนะครับ ยั่วๆไปเลยครับ คำโตๆไปเลย เต็มคาราเบล
พ่อจูนครับ ถ้าใครหมดกว่ากันคนนั้นก็จะได้เป็นยูทูบเบอร์
ใช่ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์สองคนอยู่แล้ว เติมพลังก่อนไปทำงานนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ มีอะไรก็มาแบ่งปันกันนะครับ
แต่ผม
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จบ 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 จบ